โอเคครับ ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง TA 92 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาขอสิทธิ์ไลฟ์ TikTok นะครับ ก็มันอาจจะติดปัญหาที่แบบทุกคนอาจจะแบบเหมือนแบบอะไรวะเขาเรียกว่าเหมือนจะไลฟ์สดแล้วแบบมันขอต้องมาขอสิทธิ์ไลฟ์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะติดปัญหากันตรงนี้แบบเยอะมากๆนะผมก็เป็นนะครับ ก็ตอนนี้ผมแก้ได้ละอ่าผมก็จะมาสอนนะ โอเคครับก็สมัครใครที่ยังแบบสมัครมาอะไรเงี้ยผู้ติดตามยังไม่ถึงพันอะไรเงี้ยอยาก stream ก็ stream ได้นะครับ มันมันก็ stream ได้หมดนั่นแหละแต่ต้องขอสิทธิ์เออขอสิทธิ์ TikTok เขาว่าประมาณแบบศูนย์ตั้งแต่ศูนย์คนถึงพันอะ stream ได้หมดเลยนะอืมผมจะมาสอนนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็โอเค อย่างแรกเราต้องมีก็คือ เรามีต้องมีสองอย่างนี้นะครับคนนี่สองอย่างนี้นะถ้าจะไลฟ์นะ อันนี้เอาไว้เวลาแบบ Siri อ่านนะครับคน Siri อ่านก็จะมันจะอ่านอะเออมันจะอ่านแบบอ่านเม้นต์ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วแต่คนจะชอบนะ ถ้าจะเอาให้มี Siri อ่านก็ต้องมีแอปนี้ครับ ก็ลิงก์ดาวน์โหลดผมก็จะทิ้งแบบใต้คลิปนะครับทุกคนก็ขั้นตอนแรกก็คือไปโหลด TikTok Lite มาก่อนนี่ครับลิงก์ TikTok Lite นะเดี๋ยวผมแบบทิ้งไว้ให้นะนี่ก็กดดาวน์โหลดไปเลยดาวน์โหลดฟรีสำหรับ Windows นี่ดาวน์โหลดไปเลย
Two thousand years later.
โอเคครับอันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เสร็จก็จะขึ้นอย่างนี้นะก็ติดตั้งปกตินะครับทุกคนพอติดตั้งเสร็จปุ๊บก็กดเปิดเข้ามา กด yes มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ ก็ให้เรากดเข้าสู่ระบบกับที่เราแบบล็อกอินอ่ะไว้กับ TikTok นะ ผมก็ใช้โทรศัพท์หรืออีเมลหรือชื่อผู้ใช้นะครับ ผมใช้อันนี้นะ ผมก็เข้าสู่ระบบกัน โอเคนะครับ หลังจากที่เราเข้าสู่ระบบของ TikTok Lite เสร็จนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ ตอนแรกมันจะไม่มีแบบพวกนี้นะ อันนี้คือผมตั้งค่าอะไรแบบหรือเซตอะไรต่างๆแล้ว เดี๋ยวเรื่องพวกนี้ก็ไปหาดูใน YouTube มีนะครับ มีสอนสอนสอนอยู่อืมอ่านี่ครับ มันจะมีขึ้นตรงนี้นะ บนขวามือนะ มันขึ้นว่าไม่มีสิทธิ์เข้าถึงนะครับทุกคน ก็ขั้นตอนแรกนะครับ อันนี้คือแบบมันมีแบบปัญหาเยอะมากนะ ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงเนี่ยแล้วไลฟ์ไม่ได้มากนะนานละเออ เดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนนะ เรากดคลิกไปที่บัญชีของคุณนะครับ คลิกเข้าไปเลย มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะ กดคลิกเข้าไปปุ๊บ แล้วจะมีหน้าต่างขึ้นมาอย่างนี้นะทุกคน รอมันโหลดไปสักพักก่อน สมัครเพื่อรับสิทธิ์เข้าถึงไลฟ์บน บี ซี เอ เรากดสมัครไปเลย หลังจากที่เรากดสมัครปั๊บ มันจะขึ้นว่าส่งคำขอของคุณ อันนี้เป็นลิงก์ช่องของลิงก์ช่องทางที่เราแบบเคยไลฟ์สดนะ มันจะเขียนมันจะเขียนว่าอะไรวะ หากต้องการส่งคำขอให้ระบุลิงก์ช่องของคุณบนแพลตฟอร์มการสตรีมสดหรือแพลตฟอร์มอื่นยกเว้น TikTok ก็คือเหมือนว่ามันจะบอกว่าเราเคยไลฟ์แบบไลฟ์สดในช่องทางไหนมาบ้างแล้ว เอออะไรอย่างงี้ ถ้าสมมติว่าคุณเคยไลฟ์สด เอ้ย <coughs> เคยไลฟ์สด เออ ไลฟ์สดบนช่องทางอื่นก็ติ๊กของ ไอ จี หรือว่า YouTube อะไรต่างๆนะครับ นี่ก็มีของ Twitter ผมก็เคยสตรีมของ YouTube ไป ผมก็กด YouTube ไป อันนี้คือลิงก์ ลิงก์ของ YouTube เรานะครับ ผมก็จะเอาลิงก์ YouTube ผมมานะครับ กดไปที่ดูช่องคุณ แล้วก็มาที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะ Ctrl C ไปนะ ปั๊บ คัดลอกไป Ctrl C แล้วกลับมาที่หน้าส่งคำขอของคุณนะครับ ก็นี่นะครับ ก็กดใส่เข้าไปเลยอธิการนี่ก่อน ปึ๊บนี่นะครับก็จะขึ้นถูกงี้ ก็สลับของใครก็ stream อยู่ช่องทาง ไอ จี หรือว่าไอ้ทวิตทวิตนะครับ ก็กดเหมือนเหมือนผมนี่แหละคัดลอกลิงก์หน้าช่องมาอะไรเงี้ยเออแล้วก็มาใส่นี่ให้ให้มันติ๊กถูกนะ จำนวนผู้ชมพร้อมกันเฉลี่ยโดย ประมาณผมก็ประมาณเท่าไหร่วะคนดูไม่ไม่เยอะประมาณห้าคนหรือประมาณ ต่ำอย่างต่ำเลยเออก็ประมาณก็ติ๊กอันนี้ไปแล้วกัน ภาพหน้าจอระบุภาพหน้าจอที่ยืนยืนยันว่าเป็นเจ้าของช่อง คุณก็แคป แบบนี้นะครับแป๊บนึงนะแคปอันนี้ไป แคปหน้าต่างของ YouTube หรือว่า อะไรของช่องคุณไปนั่นแหละอ่ะแบบนี้ แล้วคุณก็กดอันนี้ไปที่ไลฟ์สดเหมือนแบบหลักฐานไลฟ์สดของเรานะก็แคปไปด้วยเป็นหลักฐานไปประมาณนี้สองรูปภาพ แล้วกลับไปที่ที่แบบ ฟอร์มการส่งคำขอนะครับ แล้วก็ใส่ไปครับ เดี๋ยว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 นี่นี่นี่เออ เอาคุมไม่ได้ดิเอา ใส่ทีละอันกัน ใส่ไปทีละอันใส่ไปทีละอันนี่นี่นี่สองอัน มากสุดก็สามรูปเอ้ยมากสุดก็สามรูปนะไม่ไม่เกินนี้ ก็มีทั้งหน้าช่องเรากับ หลักฐานการไลฟ์สดของผมนะครับก็ประมาณนี้ อีเมลไม่บังคับก็แล้วแต่ใครจะใส่นะผมไม่ใส่นะผมปล่อยโฮเลยนะ เสร็จแล้วนะครับประมาณนี้นะครับก็กดส่งไปเลย ประมาณนี้ สิทธิ์เข้าถึงอยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณจะได้สิทธิ์เอ้ยคุณจะได้รับผลภายในหนึ่งวัน ประมาณนี้นะครับก็รอเขาไปไม่นานครับก็ประมาณผ่านไปหนึ่งวันนะครับเขาก็จะตรวจสอบให้นะครับว่าอนุมัติให้ไหมอะไรประมาณนี้เออก็ประมาณนี้ครับสำหรับการขอสิทธิ์นะง่ายๆนะอืม ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่นะครับถ้าถ้ามีประโยชน์ก็กดติดตามเยอะๆด้วยนะครับก็จะถึงจะเจ็ดร้อย sub แล้วก็ฝากกดให้ถึงเจ็ดร้อย sub ด้วยนะครับทุกคนก็ขาดประมาณอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดคนอ่ะเออก็ฝากกดให้ถึงเจ็ดร้อย sub ด้วยประมาณนี้นะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่เดี๋ยวพี่มาสอนอะไรอีกนะก็ฝากคอมเมนต์แล้วกันอยากให้สอนอะไรอีกก็ประมาณนี้นะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ